วิกฤตชาวพุทธ และแนวทางปฏิบัติเบื้องต้นของพุทธบริษัท วิดีโอนี้จะเน้นไปในเฉพาะของฆราวาสนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเผชิญวิกฤตศรัทธาของชาวพุทธนะครับ มีข่าวไม่ดีของทั้งพระและก็ฆราวาสที่สอนธรรมจำนวนมาก หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราจะควรปฏิบัติตัวอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ เราจะยึดอะไรเป็นที่พึ่ง และจะปฏิบัติตัวต่อพระศาสนาในยุคที่อยู่วิกฤตแพร่ระบาดขยายเป็นวงกว้างอย่างเงี้ยอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา แนะนำแนวทางเบื้องต้นของพุทธบริษัทนะครับ วันนี้จะเน้นเป็นเรื่องของฆราวาสเป็นหลัก เริ่มแรกเลยเนี่ย จุดแรกสุดเราจะต้อง ยึดหลักนี้ให้ได้ก็คือจับหลักการที่สุดของพระพุทธเจ้าก่อน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกล่าวกับพระอานนท์ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานเอาไว้ว่า ธรรมและวินัยอันใดเราแสดงแล้วบัญญัติแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอโดยกาลล่วงไปแห่งเรา อันนี้ก็เราต้องจับหลักนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือธรรมะและวินัยอันไหนเนี่ยที่ท่านแสดงแล้วให้เรายึดเป็นศาสดาต่อไป ประโยคนี้พระพุทธพจน์นี้เราน่าจะเคยได้ยินกันมากแล้ว ก็คือ เราก็ต้องเรียนพระธรรมให้มากๆนะครับ เพื่อที่จะได้จับหลักการให้แม่นยำจะได้มีหลักในการเช็คว่าใครสอนถูกสอนผิด แล้วก็สามารถเลือกศึกษาธรรมะที่ถูกหลักการต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็หลักการพื้นฐานอันที่1แต่ปัจจุบันนะครับก็จะมีปัญหาใหม่ต่อมา ก็คือ เกือบทุกค่ายเลยครับ ทุกวันนี้ จะพูดกันบ่อยมากว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสอย่างนู้น พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสอย่างนั้นนะครับ อันนี้แหละครับคือ point หรือประเด็นที่อยากจะมานำเสนอวันนี้นะครับ ในยุคที่วิกฤตแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง เราจะเลือกศึกษาธรรมะอย่างไรให้ถูกทาง ในเมื่อทุกๆสำนักก็อ้างพระพุทธเจ้ากันหมดเลย เราจะเลือกอย่างไร หลักการการเลือกเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของที่ละเอียดมาก เราก็ต้องเลือกคล้ายๆเราเลือกหมอครับ ก็คือเลือกจากรีวิวจากผู้เชี่ยวชาญ ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาที่จะมีได้ ก็คือ พระอรหันต์500 รูปที่มีพระมหากัสสปะ พระอานนท์และพระอุบาลีร่วมกันทำสังคายนานะครับ เราก็ต้องเลือกทางเดินที่ปลอดภัยที่สุดละเอียดที่สุดจากผู้เอ็กซ์เพรสที่สุดก็คือเถรวาทดั้งเดิมนะครับ ทีนี้เถรวาทดั้งเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร เถรวาทดั้งเดิมเนี่ยก็จะศึกษาตามลำดับชั้นของพระคัมภีร์นะครับ จากบนลงล่าง คัมภีร์ล่างอธิบายคัมภีร์บนนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคัมภีร์ล่างอธิบายแล้วขัดแย้งกับคัมภีร์บน เราก็จะต้องทิ้งคำอธิบายนั้นไปนะครับ ชั้นของลำดับคัมภีร์ในศาสนาพุทธแบบเถรวาทดั้งเดิมก็จะเป็นตามนี้นะครับ พระไตรปิฎกนะครับ ก็มีพระสุตตันปิฎก พระวินัยปิฎก พระอภิธรรมปิฎก อรรถกถาคำอธิบายพระไตรปิฎกนะครับ มีทั้งคำอธิบายจากพระพุทธเจ้าเอง แล้วก็พระอรหันต์ผู้สังคายนานะครับ มหาฎีกา ฎีกา อนุฎีกา แล้วก็เรียงกันลงมาเรื่อยๆ จนไปถึงความเห็นของพระต่างๆนะครับ เรียกว่า อัตโนมติ หรือว่ามติของพระท่านนู้นท่านนี้ท่านนั้น ก็หลักการง่ายๆก็ตัวอย่างเช่น ถ้ามติของพระที่เราฟังอยู่เนี่ย เข้ากับ3คัมภีร์ชั้นต้น พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเราก็เชื่อได้เลยนะครับแต่ถ้า มติของพระท่านนั้น ไม่ตรงกับคัมภีร์3ชั้นบนพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแล้วก็ฟังหูไว้หูครับก็แค่นั้นหลักการก็มีอยู่เท่านี้ ทีนี้ก็มาเจอปัญหาที่3ก็คือ พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเนี่ย มีจำนวนเยอะมาก แค่พระไตรปิฎกอย่างเดียวก็ปาไปแล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ เรียนแล้วไม่เข้าใจ ก็ต้องอ่านอรรถกถาฎีกาต่อ ซึ่งก็เยอะมาก งานเราก็ต้องทำนะครับธรรมะเราก็ต้องเรียน เราจะเอายังไงต่อนะครับเรื่องนี้ก็มีพระเถระท่านหนึ่งก็เคยแก้ปัญหานี้เอาไว้ให้เราให้ฆราวาสอย่างเราๆเอาไว้แล้วนะครับในยุคประมาณพ.ศ. 900นะครับมีฆราวาสท่านหนึ่งเนี่ยท่านสนใจในธรรมะมาก ท่านก็ศึกษาพระไตรปิฎกเองด้วยนะครับแล้วก็ปรึกษาพระเถระท่านนี้เองด้วย ท่านก็ไปอ่านพระสูตรเองก็เข้าใจนะครับอ่านพระวินัยเองเขาก็เข้าใจนะครับฆราวาสท่านนี้ แต่พอมาอ่านพระอภิธรรมเองแล้วเนี่ยไม่เข้าใจ ท่านก็เลยมาปรึกษาพระเถระท่านนี้ครับพระเถระท่านนี้เนี่ย ก็เลย รวบรวมเนื้อหาพระอภิธรรม7คัมภีร์และสรุปออกมาเป็นคัมภีร์ที่ชื่อว่าคัมภีร์ AbhidhammatthaSangaha โดยท่านพระอนุรุทธาจารย์นะครับซึ่ง ท่านก็แบ่งเนื้อหาจาก7คัมภีร์เนี่ยเป็น9ปริเฉทบทใหญ่แทน ซึ่ง AbhidhammatthaSangaha เนี่ยเป็นคัมภีร์ที่พุทธเถรวาททั่วโลกยอมรับเป็นหนึ่งในเพชรน้ำเอก ถูกจัดอยู่ระดับมหาฎีกานะครับกึ่งอรรถกถาเรียกว่าอรรถกถาน้องน้อยกนิษฐอรรถกถาเลยนะครับ ทีนี้พอท่านฆราวาสท่านนั้นเนี่ยอ่านคัมภีร์ AbhidhammatthaSangaha แล้วกลับไปอ่านพระอภิธรรมก็เข้าใจแล้วแล้วก็ช่วยให้เข้าใจในเรื่องของพระสูตรและพระวินัยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะว่าพระอภิธรรมเปรียบเหมือน ไวยากรณ์ของพระไตรปิฎกนะครับก็คือจะอธิบาย logic และเหตุผลทั้งหมด ในพระสูตรทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน ก็จะมาเจอปัญหาที่4ต่อ ปัจจุบันนะครับมีปัญหาขึ้นมาใหม่ก็คือ มีการพูดว่าพระอภิธรรมเป็นคำแต่งใหม่ ทั้งจากพระและฆราวาสจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ขอตอบแบบ2แบบ แบบที่1คือตอบให้เห็นความลึกซึ้งของพระอภิธรรม และขอแบบที่2ก็ตอบด้วยหลักฐานทางคัมภีร์นะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน แบบที่1นะครับสมมุติว่าคุณตักน้ำมาจากแม่น้ำ แล้วมีบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยสามารถชี้ได้ว่าโมเลกุลส่วนนี้มาจากภาคเหนือโมเลกุลส่วนนี้มาจากภาคกลางโมเลกุลส่วนนี้มาจากภาคใต้ คุณคิดว่าคนคนนั้นเก่งไหมครับ พระอภิธรรมมีการแยกแบบนั้นเลยครับแต่เป็นกับจิต โมเลกุลน้ำเปรียบเหมือนจิตณขณะขณะหนึ่งอะตอมในโมเลกุลน้ำเปรียบเสมือนสิ่งที่ประกอบกับจิตที่เรียกว่าเจตสิกนะครับ แยกได้ละเอียดยิบขนาดนี้ คุณคิดว่ามาจากพระพุทธเจ้าไหมครับ เท่านั้นไม่พอนะครับท่านลงรายละเอียดถึงขั้นว่า น้ำโมเลกุลเนี้ย มีปฏิสัมพันธ์กับอีกโมเลกุลอย่างไร น้ำต้นสายกับน้ำปลายสายเนี่ย interact ปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร น้ำที่ติดกัน interact กันอย่างไรนะครับเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอย่างไรแล้วทั้งหมดเนี้ยเอาไว้มองอะไร อัจฉริยะขนาดนี้ครับ จะเป็นใครได้ครับนอกจากพระพุทธเจ้า อันนี้คือตอบแบบที่1นะครับตอบให้เห็นความลึกซึ้งของพระอภิธรรม ทีนี้ตอบแบบที่2ตอบด้วยหลักฐานทางคัมภีร์นะครับ ลองไป search กันว่ารัตนฆรเจดีย์กันดูนะครับพระพุทธเจ้าท่านทรงพิจารณาพระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ หลังท่านตรัสรู้ พอถึงคัมภีร์ที่7ปุ๊บนะครับ คัมภีร์มหาปัฏฐานพระฉัพพรรณรังสีของพระองค์เนี่ยครับคือแสงรอบพระองค์เนี่ยครับก็แผ่ออกมานะครับ อันนี้ก็ อยู่ในพระไตรปิฎกอรรถกถานะครับ อันนี้ก็ ลองไป search กันดูได้นะครับ แล้วก็ประเด็นเนี่ยพอยต์หลักเนี่ยคือคำถามคือคุณนะเป็นใครสามารถ ตัดสินพระไตรปิฎกได้ครึ่งเล่มเลยเหรอเพราะพระอภิธรรมเนี่ยมีจำนวน 42,000 พระธรรมขันธ์นะครับครึ่งหนึ่งของพระไตรปิฎก ผมไม่กล้านะครับ ผมเห็น ความละเอียด ในพระอภิธรรมแล้วผมรู้สึกว่านี่คือสัพพัญญุตญาณนะครับผมไม่กล้าอันนี้ก็ฝากไว้คิดตรงนี้นะครับผมตั้งใจแค่มาศึกษาเท่านั้นนะครับผมไม่มาดีเบตเรื่องนี้ คำถามถัดมานะครับ เรียนไปทำไมเรียนแล้วได้อะไรนะครับ ผมขอตอบเป็นประโยชน์สั้นๆ3ข้อนะครับ ข้อที่1พอเรียนแล้วเนี่ยเรากลับไปอ่านพระสูตรเนี่ยเราจะเข้าใจพระสูตรลึกซึ้งขึ้นนะครับและสามารถนำไปปฏิบัติได้ลึกซึ้งขึ้น ขอยกตัวอย่างเช่น มหาสติปัฏฐานสูตรนะครับในจิตตานุปัสสนาก็คือหมวดจิตในจิต พระองค์ตรัสว่า จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะหรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ ข้อนี้นะครับถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยเราก็จะดูได้อย่างเดียวว่า จิตมีราคะหรือจิตไม่มีราคะถ้าเรียนปริเฉทแรกจบนะครับ ปริเฉทหรือบทใหญ่แรกจบเนี่ยเราจะรู้ว่าท่านเจาะจงถึงโลภะมูลจิต8ดวง8ดวงนี้สามารถดูได้3มิติ3นัยยะก็คือเป็น2คูณ2คูณ2ก็เลยเป็น8ดวงนะครับ มิติที่1คือเป็น โลภะมูลจิตแบบ เป็นความสุขโสมนัสหรือว่าเฉยๆอุเบกขานะครับคูณ2เข้าไปก็คือประกอบด้วยความเห็นผิดไหม ทิฏฐิสัมปยุตทิฏฐิวิปยุตนะครับ แล้วก็อันที่3คือแรงไหม โลภะมูลจิตเนี้ยขึ้นมาเองหรือว่ามีใครชักชวน สังขาริกังกับอสังขาริกัง อันนี้คือแค่ปริเฉทเดียวนะครับถ้าเรียนปริเฉทที่2ก็จะละเอียดยิ่งขึ้นครับว่ามีเจตสิกอื่นมาเกี่ยวข้องไหมถ้าเรียนปริเฉทที่4ก็จะ รู้วิถีจิตจะสามารถรู้ได้ว่า วิถีจิตตอนแรกเห็นก่อนวิถีจิตต่อมากำหนดความหมายแล้วก็วิถีจิตต่อมาเกิดความโลภเป็นต้นนะครับ จนไปถึงปริเฉทที่8เราจะเริ่มสามารถดู ปฏิจจสมุปบาทในจิตดวงเดียวได้ท่านแนะนำวิธีการเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเก่งไปกว่านั้นอีกสามารถหาเหตุปัจจัยของจิตณเวลานั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องการปฏิบัติเป็นอย่างมากและพอถึงปริเฉทที่9นะครับบทสุดท้ายเนี่ยท่านจะสอนว่าข้อมูลทั้ง8ปริเฉทเนี่ย เอามาปฏิบัติสมถวิปัสสนาให้ถูกต้องโดยละเอียด ทำอย่างไรนะครับเราจะรู้ว่าเราเป็นบัวเหล่าไหน จริตประเภทไหนต้องปฏิบัติตนอย่างไร นะครับ อันนี้ข้อที่1ข้อที่2ในคัมภีร์ AbhidhammatthaSangaha 9ปริเฉทจะมีการบรรจุพระสูตร ตามเนื้อหาที่ท่านพระอนุรุทธาจารย์เนี่ยเรียงเอาไว้ ก็จะทำให้เราเข้าใจพระสูตรได้อย่างง่ายนะครับและมีการอธิบายวิธีการที่ท่านวิเคราะห์พระสูตรนั้นๆให้เราด้วย ฉะนั้นการเรียนคัมภีร์ AbhidhammatthaSangaha เนี่ยนอกจากจะเรียนพระอภิธรรมโดยล้วนแล้วเนี่ยจะเป็นการสะสมสุตตะพระสูตรจำนวนมากด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ได้วิธีการ วิเคราะห์พระสูตรตามหลักการเถรวาทดั้งเดิมอย่างถูกต้อง ทีนี้พอเราได้หลักการการวิเคราะห์พระสูตรมาอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเรากลับมาอ่านพระสูตรใหม่เราจะเข้าใจลึกซึ้งเลยว่า พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนแบบเนี้ย ท่านเน้นองค์ธรรมองค์ไหน นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับพอเราเริ่มวิเคราะห์องค์ธรรมได้แล้วเนี่ยเวลาเราได้ยินใครพูดว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นนะครับเราจะเริ่มจับองค์ธรรมได้แล้วว่าองค์ธรรมนี้ตรงหรือไม่ตรงองค์ธรรมผิดองค์ธรรมถูก ทีนี้ ก็ถัดมานะครับก็คือเรียนที่ไหน ปัจจุบันก็มีทั้ง onsite และออนไลน์นะครับ onsite นะครับก็จะมีที่วัดมหาธาตุนะครับ7ปีเต็มก็อนุโมทนากับทุกท่านที่ไปเรียนด้วยนะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับตอนนี้ก็มี พระมหาสมบูรณ์แห่งวัดเขาสนามชัยนะครับท่านกำลังไลฟ์สอนอยู่ตอนนี้ท่านสอนไปแล้ว1ปริเฉทเต็มนะครับติดตามกันได้ในช่อง YouTube ของวัดเขาสนามชัย หรือว่าถ้าใครชอบแบบ มีทั้ง9ปริเฉทเลยเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูในช่อง YouTube ของมูลนิธิพุทธศิลป์นะครับ โดยพระอาจารย์ธีระชโยนะครับวัด พระธาตุหนองสามหมื่นครับ อันนี้ก็คือของท่านก็จะมีครบทั้ง9ปริเฉทเลยสามารถเลือกดูกันได้ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือ ผมเชื่อว่าอยู่ในใจของหลายๆคน ก็คือว่า ไม่ไหวอ่ะขอสั้นลงหน่อยก็อันนี้ก็แนะนำนะครับก็ ช่อง YouTube มูลนิธิพุทธศิลป์เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นปริเฉท1นะครับ เรื่องจิตปริเฉท2เจตสิกนะครับปริเฉท4วิถีจิตปริเฉท6นะครับรูปและนิพพาน ปริเฉท8ปฏิจจสมุปบาทและมหาปัฏฐานนะครับ และลงท้ายด้วยปริเฉท9เรื่องการปฏิบัติสมถวิปัสสนานะครับอันนี้ก็คือข้ามบางปริเฉทไป บางคนก็ยังบอกอีกไม่ไหวอีกขอสั้นอีกนะครับก็แนะนำให้ลองไป search คำว่าสอนอภิธรรมระยะสั้นนะครับโดยพระมหาประนอมจากวัดจากแดงนะครับและรองศาสตราจารย์ดนัยเป็นการสรุปปริเฉท1 2 6นะครับจิตเจตสิกรูปนิพพานเอาไว้ใน playlist จะมี9วิดีโอนะครับหน้าปกจะเป็นรูปท่านพระมหาประนอมจากวัดจากแดง ทั้งหมดของ playlist ประมาณ14ชั่วโมงจบนะครับและแนะนำให้เรียน ปริเฉท9ต่อ ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องวิถีจิตก็เรียนปริเฉท4เพิ่มแล้วก็ใครอยากที่จะรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทกับมหาปัฏฐานก็เรียนปริเฉท8เพิ่มนะครับ ถ้า playlist 14 ชั่วโมงไม่ไหวอีกก็ตอนนี้รองศาสตราจารย์ก็กำลังออกพอดแคสต์กับทางแซลมอนนะครับเรื่องพระอภิธรรม ปัจจุบันก็ทำไปแล้ว2เรื่องนะครับจิตกับเจตสิกแล้วก็คาดว่ารองศาสตราจารย์ก็จะสอนเรื่องรูปกับนิพพานก็คือก็จะครบแหละก็น่าจะครบปริเฉท1 2 6แล้วก็แนะนำไปเรียนปริเฉท9เรื่องปฏิบัติเลยหรือถ้าปริเฉท9ไม่ไหว ก็แนะนำให้เรียนสติปัฏฐาน4ของรองศาสตราจารย์ดนัยที่เคยสอนที่ยุวพุทธนะครับเพื่อเข้าใจพื้นฐานของหลักการสติปัฏฐาน4เอาไว้ก่อนนะครับ ครับวันนี้เราก็แนะนำแนวทางการแก้ปัญหาไปแล้วทั้งหมด7ข้อนะครับข้อที่1ในยุคที่วิกฤตศรัทธาชาวพุทธกำลังระบาดเราต้องยึดหลักการศาสนาพุทธนะครับ ยึดพระธรรมวินัยเป็นพระศาสดาตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้ ข้อที่2เลือกศึกษาธรรมะอย่างไรนะครับก็แนะนำให้เลือกเถรวาทดั้งเดิมนะครับข้อที่3ทางลัดการศึกษาพระธรรมสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดก็คือแนะนำเป็นเรียนตามคัมภีร์พระ AbhidhammatthaSangaha นะครับ ข้อที่4ข้อครหาพระอภิธรรมนะครับข้อที่5เรียนไปทำไมเรียนแล้วได้อะไรนะครับข้อที่6เรียนที่ไหนนะครับแล้วก็ข้อที่7ทางลัดการเรียนครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอพระสัทธรรมจงดำรงมั่นตลอดกาลขอสาธุชนทั้งหลายจงมีความเคารพในธรรมสวัสดีครับ